เมื่อกี้เราเลือกใส่จานไว้แล้วถาดไว้แล้วนะคะทุกคน
อ่าตอนนี้นะครับทุกคนผมอยู่ที่อ่าร้านไก่ย่างห้าบาทนะครับผมตลาดไนท์วัดบูนะฮะ จังหวัดนครราชสีมานะครับทุกอย่างไม้ละห้าบาทนะครับข้าวเหนียวห้าบาทนะครับนี่ฮะ
ใช่แล้ว
อันนี้เป็นหัวใจ นะครับเขามีหลายแบบหลายอย่างนะครับนี่เลือกได้เลยนะครับไม้ละห้าบาทนะครับ
เราเลือกใส่ถาดไว้แล้วนะคะทุกคนแต่ยังไม่พอนะเดี๋ยวรอตักอีก
ครับผม อ่าครับผมไปเดี๋ยวพามาดูนะครับดูครับด้านหลังนะครับ โอ้โหนี่คือแบบย่างกันเยอะมากนะครับอลังการงานย่างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมนับดูนะครับว่ามีกี่เตานะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเตานะครับ ขึ้นเต็มทุกเตาน่าจะประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ไม้ได้นะครับ นี่นะครับย่างขึ้นมาใหม่ๆร้อนๆแบบนี้นะครับ ไก่ย่างห้าบาทนะครับผม ตลาดวัดบูนะฮะทุกวันนะครับตอนเย็น นะครับ พ่อค้าแม่ค้าสวัสดีครับผม อันนี้ก็คือย่างกันสองคนเลยใช่ไหมครับมาขายที่นี่ทุกวันเลยไหมครับ ขายทุกวันนะครับ นี่ครับ อ่ะลูกค้าก็เริ่มจะทยอยมาแล้วนะครับนี่อันนี้ก็ขึ้นเรื่อยๆนะครับ โอ้โห ก็คือเขาย่างทุกวันทำขายทุกวันเขาก็น่าจะมีสเต็ปในการย่างเนาะ ว่าเอาลงตัวไหนแล้วจะไปดูตัวไหนนะฮะไม่งั้นไม่ทันนะครับ ถ้าเป็นตัวไก่นี่คือเราทำเองเลยไหมครับพี่เสียบเองเลยใช่ไหมครับโอ้โห
บีบเก็บสด เก็บสด เนื้อไก่ลงเก็บอยู่
เป็นอาหารเป็นเมนูที่น่าจะกินง่ายที่สุดนะครับกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับ อ่า อยู่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้าโรงเรียนด้วยนะครับน้องๆหนูๆเลิกเรียนมาก็เห็นมาซื้อกันเยอะนะครับเมื่อกี้ นะครับ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนนะคะ ตลาดนี้เป็นตลาดเย็นนะ จะเริ่มเปิดตั้งแต่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะทุกคน
ครับเป็นตลาดนัดเย็นนะครับ
ใช่ค่ะ มีทุกวันนะคะ
นี่ฮะ นี่ครับตัวนี้ก็จะเป็นหมูนะครับทุกคนแต่ว่าหลักๆก็จะเป็นไก่นะครับนี่ นี่ ตอนขายไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับตอนเตรียมร้านเตรียมเอาเตาย่างมาก็น่าจะ น่าจะใส่รถมานะครับแปดเตานะ นี่ มาครับทุกคนนะครับไก่ย่างไม้ละห้าบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาอะไรบ้างนะครับตอนนี้เราหยิบใส่ถาดอยู่นะครับตอนนี้
บรรยากาศเรา
นี่ฮะ ใครที่ชอบแบบเป็น
ใส่เลยค่ะ
เป็นโครงติด ติดหนังติดเนื้อนะครับตัวนี้เลยนะครับเนี่ยนี่ครับอันนี้ของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ของเรา
ข้าวเหนียวไหมคะ
ข้าวเหนียวสี่ห่อ
นี่ครับผมขายดีนะครับลูกค้าก็ ผ่านไปผ่านมาก็จอดซื้อแวะซื้อนะครับ ประมาณกี่โมงเขาปิดถนนไม่ให้รถเข้าครับ
ประมาณห้าโมงครึ่งค่ะ
ห้าโมงครึ่งนะครับอ่าครับผมนี่ฮะเป็น
ร้อยสิบบาทค่ะแถมสองไม้เลยค่ะ
บรรยากาศตลาด โต้รุ่งนะครับตลาดที่นี่นะครับ นี่
เอาสับละถุงก็ได้ค่ะ
นี่ครับผมลูกค้าเยอะนะครับ
ลูกค้าใส่ถาดน้อยได้เลยนะคะ ลูกค้าถาดค่ะชุดนี้ข้าวเหนียวไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวให้ คุณโอยกโชว์หน่อยครับทั้งหมดกี่บาทครับตัวนี้
ทั้งหมดร้อยสิบบาทแถมอีกสองไม้ด้วยนะคะทุกคน
ร้อยสิบบาทแถมสองไม้
ใช่ค่ะ
นี่ครับผมโอ้อิ่มแน่นอนนะครับจุกแน่นอน
เนี่ยโอหยิบแบบโอไม่คิดชีวิตเลยนะไม้ละห้าบาทนะคะทุกคน
ครับ เอาง่ายๆถ้าเราไปซื้อก๋วยเตี๋ยวก็สองถ้วยแต่ว่าเรากินไก่นี่คือนี่ฮะอิ่มเลย
น่าจะอิ่มยันเช้าค่ะ
เพราะว่ามีข้าวเหนียวด้วยข้าวเหนียวสี่ห่อ
ใช่ค่ะข้าวเหนียวสี่ห่อ
ครับ
แล้วดูโอ้โหอันนี้กึ่นนะทุกคนน่าจะเป็นกึ่นไม้แถมน้องหยิบใส่มาล่าสุดไม้ใหญ่นะคะทุกคนค่ะอ่าเดี๋ยว
อ่า
กินแล้วค่ะ
อย่าบอกว่าเห็นขึ้นย่างเยอะๆนี่คือขายแค่สามคนนะครับ สามคนขายร้อยคนซื้อนะครับนี่ย่างทันได้ไงนะครับ
ขึ้นเร็วมากค่ะสุกเร็วมาก
ครับผม
ข้าวเหนียวไหมคะ
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศการขายอีกนิดนึงนะครับ อ่ะก็เป็นแนวทางในการมาเที่ยวจังหวัดอ่าโคราชแล้วกันนะครับใครที่มาเที่ยวนะก็ลองมา เดินดูนะครับตลาดไนท์วัดบูรนะครับร้านไก่ย่างห้าบาทนะครับหยิบใส่ถาดแบบนี้ได้เลยนะครับ คุณพี่มากินบ่อยไหมครับ
ทุกวันค่ะ
ทุกวันเลยเนาะ
ค่ะ วันละหนึ่งร้อยบาทคุ้มค่ะ
คุ้มไหมครับห้าบาท วันละหนึ่งร้อยบาทคุ้มมากเนาะ
คุ้มค่ะ
โอ้โห
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่ครับลูกค้าบอกว่าวันละหนึ่งร้อยบาทนะครับ
อะไรนะแม่
อ่ะ นี่ครับผมเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศนะครับผมนิดนึงนะครับตลาดในวัดบูนะครับก็จะเป็นถนนคนเดินนะครับยาวนะครับประมาณสักสองร้อยเมตรนะครับร้านนี้ก็จะขายอยู่อ่า ริมทางแบบนี้นะครับทุกคนนะฮะก็มาอุดหนุนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามและก็รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะไว้เจอกัน อี พี ต่อไปสวัสดีครับเดี๋ยวตลาดไนท์วัดบูจะพาไปดูร้านไหนฝากอ่า ติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม